และนี่คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตคนไปกว่า ห้าสิบห้า ศพ และผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบหก ราย โดยมีผู้ก่อเหตุเป็นเพียงแค่ผู้ชายเพียงแค่คนเดียว และต้นกำเนิดของเหตุการณ์นี้เกิดจาก แมลงวัน นี่คือเรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ วูบอมกน ปีศาจร้ายแห่งคยองซังใต้ สวัสดีครับ ผมปืนจาก BeSider ครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหม วันนี้เนื้อหาของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าโหดนะครับผม แล้วก็รุนแรงอีกเช่นเคยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เด็กๆคนไหนที่ฟังอยู่นะครับ ก็ พาผู้ปกครองเนาะมาฟังด้วยกันได้นะครับผม แต่ว่าต้องบอกว่าหลังจากดูหลังบ้านแล้วทุกคนนี่ก็น่าจะบรรลุนิติภาวะกันเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาฟังเรื่องราวกันในวันนี้ครับผม แล้วก็มาถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันดีกว่าว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ชายคนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเขานั้นเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เป็นตำรวจ เขาได้ก่อเหตุอาชญากรรม ก่อเหตุฆาตกรรมที่มันรุนแรงและน่ากลัวแบบนี้ มันเกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาฟังใน เนื้อหาของเราในวันนี้กันนะครับ แต่ว่า อย่างที่เคยพูดกันไปเป็นประจำเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ยังไม่ได้กดไลค์นะ กดติดตามนะครับผมก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแชร์ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ มา งั้นเรามาเริ่มเนื้อหาของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ วันนี้ครับผมเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปนะครับผมไปยังเมืองอึนยองนะครับ จังหวัดขยองสังใต้ เมืองเมืองนี้ครับเป็นเมืองชนบทเล็กๆที่มีประชากรเพียงแค่ สองหมื่น กว่าคนซึ่งเมื่อมันเป็นเมืองเล็กจึงทำให้ทุกคนครับผมรู้จักกันหมด แต่ไม่มีใครครับรู้จักปีศาจ ที่ซ่อนอยู่ภายในใจของชายที่สวมเครื่องแบบตำรวจที่ชื่อว่าวูบอมกน โดยวูบอมกนครับเขาเป็นอดีตนาวิกโยธินผู้ผันตัวมาเป็นตำรวจ เขาถูกย้ายจากเมืองใหญ่อย่างปูซานนะครับผมมาประจำที่หมู่บ้านคุงรยูในเมืองอึนยองเนี่ยครับ การย้ายครั้งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับความล้มเหลวในชีวิตของเขาเลยนะครับผมเพราะต้องบอกงี้ครับว่าในช่วงเวลา ในยุคสมัยนั้นนะครับผมความคาดหวังของการเป็นตำรวจเนี่ยจะต้องอยู่ที่ในเมืองหลวงต้องอยู่ในโซลรวมถึงตัวพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นตำรวจเหมือนกันเพราะฉะนั้นความคาดหวังความกดดันต่างๆเนี่ยมันจึงประเดประดังมาครับแล้วยิ่งเมื่อเขาครับกลายมาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่ต้องไปอยู่ไกลอยู่ต่างแดนอยู่แบบโอ้โหเรียกว่าห่างไกลเมืองหลวงห่างไกลความเจริญเนี่ยก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่านี่คือตราบาปนี่คือความล้มเหลวในชีวิตของเขา การย้ายในครั้งนี้เนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่ามันสร้างผลกระทบกับชีวิตเขามากจริงๆโดยตัวเขาครับอาศัยอยู่กับแฟนที่ชื่อว่าซันมุนซุนซึ่งในวัฒนธรรมเกาหลีที่เคร่งครัดในยุคสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติมากๆพวกเขาครับก็เรียกว่ากลายเป็นเป้าสายตาของทุกคนเรียกว่าของป้าข้างบ้านของคนทุกคนในหมู่บ้านละแวกนั้นแล้วก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ใช้ในการติดฉินนินทาของชาวบ้าน ความกดดันนั้นค่อยๆกัดกินหัวใจที่เปราะบางของวูอยู่ทุกวี่วัน จนกระทั่ง กาลเวลาครับผันผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆซาวมุนซุนในเวลานั้นครับผมต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยก็เรียกว่าทะเลาะกันอยู่ทุกวี่วันนะครับแต่พวกเขาก็ยังคงรักกันอยู่เนาะ แต่บังเอิญครับวันนั้นเนี่ยตัวแฟนสาวเนี่ยครับทำการตบแมลงวันตัวหนึ่งที่มันดันบินไปเกาะที่อกของวูบอมกลขณะที่เขานั้นกำลังหลับอยู่ วูบอมกลด้วยการที่ด้วยความที่เขากำลังหลับอยู่เนี่ยเขาก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ระเบิดอารมณ์ใส่เธอครับทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่ตัวของวูบอมกลจะออกจากบ้าน ไปยังสถานีตำรวจเวลาสี่โมงเย็น แต่ด้วยต้องบอกว่าด้วยไฟโทสะในใจเขามันยังไม่ดับมอดเขายังโกรธแค้นตัวแฟนสาวของเขาอยู่ครับ ที่สถานีตำรวจครับแทนที่เขานั้นจะได้สงบสติอารมณ์ เขากลับคว้าขวดเหล้าขึ้นมาดื่มเพื่อนร่วมงานของเขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยวูบอมกลดื่มหนักมากๆจนกระทั่งเวลาหนึ่งทุ่ม ตัวของวูบอมกลครับ เขายังไม่ได้เลิกงานด้วยซ้ำแต่เขากลับตรงกลับมาที่บ้านแล้วเมื่อตัววูบอมกลกลับมาถึงบ้านครับเขาก็เริ่มเปิดฉากทะเลาะกับแฟนเขาอีกรอบนะครับแต่ครั้งนี้ครับมันรุนแรงยิ่งกว่าเดิมเขาลงมือทุบตีซัมมอนซุนอย่างหนักก่อนจะอาละวาดทำลายข้าวของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจนพังพินาศ และเมื่อเขาเรียกว่า ทำลายข้าวของเสร็จแล้วเขาก็เดินออกจากบ้านอีกครั้งและมุ่งหน้ากลับไปยังสถานีตำรวจเมื่อเขากลับมาถึงสถานีตำรวจครับเขาไม่ได้กลับไปนั่งทำงานอย่างปกติ เขาไปที่ยังคลังอาวุธนะครับผมในขณะที่ตำรวจนายอื่นกำลังประชุมกันอยู่ทำให้ไม่มีใครเฝ้าระวังตรงนั้น เขาแอบหยิบปืนกล เอ็ม สอง ขึ้นมาสองกระบอกกระสุนกับอีกเกือบสองร้อยนัดพร้อมกับระเบิดมืออีกเจ็ดลูก ในบัดนี้ครับผมมือของเขานั้นเต็มไปด้วยเครื่องมือสังหารสำหรับการล้างบาง และเรื่องราวอันน่าสะเทือนขวัญก็ได้เริ่มขึ้นนับจากตรงนี้ครับในเวลาสามทุ่มครับผมวูบอมกลได้ตรงไปยังที่เรียกว่าสถานีไปรษณีย์ครับผมหรือที่ทำการไปรษณีย์ต้องบอกนะครับว่าในเวลานั้นเนี่ยชุมสายของโทรศัพท์บ้านนะครับผมมันไปรวมกันอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของวูบอมกลครับเขาจึงมุ่งหน้าไปที่นั่น พร้อมกับทำการสังหารพนักงานโอเปอเรเตอร์สามคน แล้วก็ทำการตัดสายโทรศัพท์ทิ้ง นั่นจึงทำให้ทั้งหมู่บ้านครับถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก หลังจากที่เขาทำการตัดสายโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยทำให้หมู่บ้านไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ เขามุ่งหน้าไปยังตลาดโทรงนี และก็เริ่มยิงผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ขว้างระเบิดใส่บ้านเรือน แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเขา นั่นคือซันมุนซุน ในขณะเดียวกันครับซันมุนซุน ซึ่งเธอนั้นเป็นห่วงแฟนหนุ่มของเธอ ก็ได้ออกตามหาวูบอมกลนะครับผม และเธอก็ได้พบ แต่ภาพที่เธอเห็น นั่นคือภาพของชายผู้เป็นที่รัก ที่ในมือนั้นถืออาวุธสงครามครบมือ เมื่อวูเห็นเธอครับ เขาหันปากกระบอกปืนไปใส่เธอ พร้อมกับเหนี่ยวไกในทันที ร่างของซันมนซุนก็ได้ล้มลงไปกับพื้น ก่อนที่ตัวของวูนั้นจะเดินจากไปเพื่อไประบายอารมณ์ใส่เหยื่อรายอื่น ความคลั่งของวูบอมกลครับ เขาจับเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะครับที่ชื่อว่าคิมจูดงมาเป็นตัวประกัน บุกเข้าไปในร้านขายของชำของนายชินวีดูอายุ ห้าสิบสอง ปี เขาสั่งให้ตัวประกันครับผมไปหยิบน้ำอัดลมมาให้ และทันทีที่เขาดื่มจนพอใจ ใช่ครับ เขาได้หันปากกระบอกปืนใส่คิมจูดงในทันทีก่อนจะกราดยิงคนในร้าน ซึ่งต้องบอกนะครับว่าอาจจะเป็นโชคดีของตัวประกันคนนี้ คิมจูดงรอดมาได้ครับ แต่ก็เป็นที่น่าเศร้านะครับว่าภรรยาและลูกๆของเจ้าของร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำนั้น เขาไม่ได้โชคดีอย่างนี้ วูบอมกลครับยังคงเดินไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เขาใช้เครื่องแบบตำรวจของเขาเป็นประโยชน์ครับ บ้านหลังนึงครับเปิดประตูต้อนรับเขาจากการที่เขานั้นกล่าวอ้างว่าเขากำลังตามล่าสายลับของเกาหลีเหนือ ครอบครัวนั้นดีใจ เชิญตำรวจนายนี้เข้ามาร่วมโต๊ะอาหารค่ำ ระหว่างมื้อครับ วูบอมกลก็ได้พร่ำบ่นเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตเขา เขาโทษโชคชะตา ที่เขานั้นถูกเตะมาอยู่ที่รูหนูนี้ เงินเดือนก็น้อยนิดแทบไม่พอกิน ครอบครัวที่ได้ฟังเรื่องราวของวูบอมกลนะครับ ก็รู้สึกเห็นใจ และหลังจากที่วูบอมกลกินข้าวจนอิ่มแล้ว เขาก็ได้ตอบแทนความเมตตานั้น ด้วยการสังหารทุกคนในบ้านรวม สิบสอง ชีวิต เฉพาะในหมู่บ้านพยองชนนะครับผม แห่งนี้แห่งเดียว มีผู้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขาไปถึง ยี่สิบสี่ ราย และในที่สุดนะครับผม หลังจากที่กระสุนนัดแรกได้ลั่นออกไปในเวลา สามทุ่ม การเวลาล่วงเลยมาจนถึงเวลาตีห้าครับ ตำรวจเริ่มตามรอยเขาเจอ วูบอมกลครับ วกกลับมาที่หมู่บ้านคุงระยู และเริ่มใช้แผนเดิมคือการจับครอบครัว ครอบครัวหนึ่งมาเป็นตัวประกัน เมื่อตำรวจล้อมบ้านไว้นะครับผมตัวของวูบอมกลรู้แล้วว่าเขานั้นน่าจะหนีไม่รอดแล้ว ตัวของเขาได้ทำการตัดสินใจนะครับที่จะ ดึงสลักระเบิดสองลูกและหลังจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ใช่ครับผมเขาเลือกที่จะจุดชนวนระเบิดมือพลีชีพตัวเองพร้อมกับตัวประกัน ปิดฉากแปดชั่วโมงแห่งความโหดร้ายนายซูอินซูนะครับหัวหน้าครอบครัวเขารอดชีวิตมาได้แต่ก็ใช่ครับคนในครอบครัวของเขาไม่โชคดีอย่างนั้น โศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับสังหารผู้บริสุทธิ์ไปมากถึงห้าสิบห้าราย มีผู้บาดเจ็บสามสิบหกราย มันคือเรียกว่าเป็นความอัปยศของวงการตำรวจเกาหลีเลยก็ว่าได้เจ้าหน้าที่สี่นายนะครับถูกพักงานข้อหาละเลยการปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องลาออกจากหน้าที่เพื่อทำการรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ แรงจูงใจของวูบอมกลนะครับถูกวิเคราะห์ออกมาว่าเกิดจากความเครียดในการถูกย้ายงานผสมกับความกดดันจากคำนินทาของชาวบ้านจนระเบิดออกมากลายเป็นความคลั่งแค้นที่มุ่งหมายทำลายทุกคนที่เขาคิดว่า เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ของเขา ส่วนครอบครัวของเหยื่อครับได้รับเงินชดเชยแต่ไม่มีเงินจำนวนไหนเลยครับที่พอจะเยียวยารักษาบาดแผลของความสูญเสียในครั้งนี้ได้ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า คนที่จุดชนวนระเบิดคนที่เปิดสวิตช์ระเบิดที่ทำให้ปีศาจร้ายตัวนี้มันออกมาเนี่ย ซุนมันชุนนะครับเธอนั้นรอดชีวิตมาได้ ต้องเรียกว่าเป็นโชคชะตา ที่อาจจะโหดร้ายยิ่งกว่าความตายครับ เมื่อเธอรู้ตัวนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอนั้นกรีดร้องพูดซ้ำๆเพียงประโยคเดียวว่าเป็นเพราะฉัน ทุกคนที่ตายนั้น มันเป็นเพราะฉันความรู้สึกผิดที่ถาโถมมาใส่เธอราวกับคลื่นยักษ์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดกับตัวเธอเอง แต่สังคมรอบข้างครับ ตีตราเธอไปแล้วสายตาของผู้คนในหมู่บ้านครับมองว่าเธอนั้นคือตัวการเธอคือผู้หญิงที่ปลุกอสูรร้ายให้ตื่นขึ้น เธอไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านในจังหวัดนั้นได้อีกต่อไป ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับว่าชะตากรรมที่ชัดเจนของเธอหลังจากนั้นเป็นยังไง เธอหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในเงามืดแบกรับบาดแผลความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันลบเลือน เธอคือเหยื่ออีกคนหนึ่งของวูบอมกล เหยื่อ ที่ยังคงมีลมหายใจแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของวูบอมกลครับ ต้องบอกว่าความมืดที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของภูตผีปีศาจ แต่มันคือเรื่องราวความน่ากลัวที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์มากกว่า มนุษย์ที่ถูกกดดันมนุษย์ที่ถูกความคับแค้นใจ กัดกินและผลัก ให้เขาลงไปสู่ห้วงความคิดแห่งความแค้น ห้วงความคิดแห่งการจ้องที่จะทำลายล้างคนอื่น ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริงๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีส่วนไหนนะครับที่ผมพูดผิดไปชื่อไม่ตรงหรือว่า เนื้อหาผิดเพี้ยนไปจากความจริงตรงไหนยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่มีข้อมูลที่เออคิดว่ามันถูกต้องกว่า หรือว่าจะมา discuss กันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปข้างล่างได้นะครับผม แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใคร สามารถติดตามได้ที่นี่ BeSider สำหรับวันนี้สวัสดีครับ